สวัสดีครับ ผมชื่อสายหมอกนะครับ คนทักอายุเรามากกว่าอายุจริงมันรู้สึก fail ครับไม่ค่อยโอเครอยยิ้มเวลาแสดงสีหน้าเห็นได้ชัดเลยครับ รู้สึกว่าทำให้ตัวเองมีอายุ พอมีโอกาสได้ไปฉีดที่คลินิกนึง แต่รู้สึกว่าพอผ่านไปประมาณปีหนึ่งครับ มันรู้สึกว่ามันยังเป็นก้อนทำให้ตัดสินใจมาฉีดสลายฟิลเลอร์ แล้วก็ฉีดเพิ่มเติมครับให้มันดูดีขึ้นให้มันดูสดใสขึ้นครับ
ตอนแรกมีก้อนร่วมกับลำกล้ามเนื้อบริเวณหัวตา เวลาที่จะให้ไอ้ตรงก้อนเนี้ยเส้นอันเนี้ยมันหายไปมันจะเบาลง ถ้าเกิดว่าเรา support ได้ถูกจุด มันจะดู smooth ขึ้น ฟิลเลอร์ที่มาเติมใต้ตาก็จะน้อยลง โอกาสเป็นลำเป็นก้อนก็ลดลง แต่พอเวลาคนที่มีลำกล้ามเนื้อชัดๆอย่างเงี้ย การฉีดฟิลเลอร์ก็คือเราอาจจะไม่ได้วางฟิลเลอร์ที่บริเวณลำกล้ามเนื้อเยอะ แต่สุดท้ายก็ต้องวางอยู่ดีนะ เพราะมันก็ต้องการการ support เนาะ
หลังจากที่แก้ไขกับคุณหมอมุกไปแล้วนะครับรู้สึกว่าหน้าตัวเองเต็มขึ้นดูเด็กลงก้อนที่ใต้ตาเป็นปัญหาของเรามันหายไป รู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นครับสำหรับใครนะครับที่เป็นปัญหาใต้ตาบนหมอกนะครับที่เป็นก้อนหรือว่าใต้ตาลึกนะครับหมอขอแนะนำที่ Amarante เลยครับบอกเลยว่าพี่ๆพนักงานทุกคนใจดีมาก คุณหมอก็ให้คำแนะนำดีมากๆครับทุกปัญหาจบที่ Amarante ครับ